เยี่ยวเป็นกรดอะดิ
แบกหมึกละลายหมดแล้วอ่ะ
โอเคไปแล้วเพื่อนๆ
เฮ้ย
เจอกัน
อะไรวะ
ไปดีมึง
thank you
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวกูจะพยายามเข้าเน็ตใหม่
เออ
เป็นไรวะ
ตอนนี้มึงอยู่ในในกรุ๊ปยัง
ยังไง
เฮ้ยเฮ้ย
ยังมันหลุดไปแล้วไง
หลุดไปแล้ว
พยายาม add มันมันก็ยังไม่ได้อยู่เลย
เหรอ
เออเน็ตกูหลุดไม่รู้เป็นไร
ซื้อโทรศัพท์ใหม่มั้ง
เน็ตหลุดมึง restart ดิ
นี่โทรศัพท์สำรองของกูเสียไงกูซ่อมอยู่
กิด restart
restart ไป
รีส restart restore
โอเคโอเคไปแล้วไปแล้วเพื่อนๆบ๊ายบาย thank you
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ขอบใจมากกิจ
จ้าจ้าจ้า
ดีครับ
เฮ้ยเจอกันนานหลายปีหลายปี
โอเคเจอกันใหม่
สายไปมาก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 
อื
โอ้ย
ม
อ่ะ ไอ้เชี่ยมึงอย่าโยกกันดิ
โอ๊ยเพลงเพลงแม่งเข้ามากเลยอะ
โอเคเดี๋ยวเจอกันนะเออโชคดี
จ้าจ้าจ้าบ๊อบบี้
เจอกันเย็น
โชคดี
แม่งดูผมมันความยาวแม่งเท่าเดิมอ่ะยี่สิบปี
เจอกันในโลกออนไลน์
โลกออนไลน์
แม่งก็ยังเท่าเดิม
โลกออนไลน์
อาจจะเจอกูในสภาพแปลกๆโลกออนไลน์
เจอในโลกออนไลน์
สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยโชคดีเว้ย
เรื่อง บอกเรื่อง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หล่อมากค่ะหน้าตาหล่อมาก
หลอกพ่อ
พ่อแม่งไม่หล่อเลยอ่ะ
เอาเอาเอา
เออ
ครอบครัวกูหน้าตาดีทั้งบ้านบ๊อบบี้
เออ
ลูกเหมือนคนข้างบ้านปะเนี่ย
เออ
ข้างบ้านไม่มีใครอยู่ค่ะ
อ๋อเหรอโชคดีไป
เออ
ไฟก็ไม่มีมอเตอร์ไซค์
ทันเป็นไงล่ะไงล่ะ
นั่งมองกระจกทุกวันเลยนะ
ไม่งั้นกูหนีไปไหนแล้ว
เฮ้ยขับรถดีกิจ
คุณเดเกตเออ
เราก็ขับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก